สวัสดีครับ ผมเด็กชายทศพลทุนสอน
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนกรบุญสัง
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอดิศรทองแพ
พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง สมาธิปัญญารักษาความสะอาด
สมาธิปัญญารักษาความสะอาด
โครงงานสมาธิปัญญารักษาความสะอาด ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนไม่มีสมาธิ หรือสมาธิสั้นในการเรียนรู้ และไม่รักษาความสะอาด ดังนั้นพวกเรานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ได้ร่วมกันทำโครงงานเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อพัฒนาศักยภาพในการเรียนรู้ และนิสัยรักษาความสะอาดควบคู่ไปด้วยกันครับ
โครงงานสมาธิปัญญารักษาความสะอาด มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ประชุมปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เพื่อกำหนดกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง นักเรียนระดมความคิด ชี้แจงปัญหา เพื่อทราบแนวทางของห้องในการจัดทำโครงงาน หนึ่งจุดสอง ศึกษาการทำโครงงานคุณธรรมข้อมูลต่างๆ หนึ่งจุดสาม แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานครับ
สอง ดำเนินงานตามโครงงานคุณธรรม โดยให้นักเรียนฝึกนั่งสมาธิก่อนเรียน และให้นักเรียนทำความสะอาดก่อนเลิกเรียน สาม ประเมินสรุปผลการทำโครงงานคุณธรรม สำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทำโครงงานมีดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีสมาธิในการเรียนรู้และการทำกิจกรรม สอง นักเรียนทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาด สาม นักเรียนรู้จักความสามัคคีเห็นคุณค่าของการทำงานร่วมกันครับ